สวัสดีครับ สวัสดี FC กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นสิงห์บลูเชลซีนะครับ โอ้โห ตอนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงจริงๆฮะ ได้รับคำชมจากกูรู commentator นักวิเคราะห์รวมถึงความเชื่อมั่น จากสื่ออังกฤษที่โยนไปยัง เอนโซ มาเรสกา and the gang นะครับ บอกว่านี่คือทีมที่มีการพัฒนาที่ดีที่สุด แตกต่างไปจากซีซั่นที่แล้วอย่างสิ้นเชิงครับ แล้วกูรูหลายๆคนยกให้เชลซีเป็นตาอยู่ตัวจริงเสียงจริงนะครับสำหรับการฉกแชมป์พรีเมียร์ลีกมาจากบรรดาทีมเต็งๆก่อนหน้า มี 5 ประเด็นที่เราจะคุยกันครับในคลิปนี้ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับถ้าชื่นชอบในคอนเทนต์ของ Eka Channel นะฮะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel และติดตามกันต่อไปนะครับกราบขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามครับ ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันครับ มุมมองของกูรูที่มีต่อเชลซีอยู่ในขณะนี้ ต้องบอกว่าเกิน 95% ครับ ที่ผมไปสอดส่องในสำนักต่างๆ ทั้งออฟไลน์และก็ออนไลน์ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่พูดเป็นในทิศทางเดียวกันว่าเชลซีคือทีมที่มีพัฒนาการ และสามารถยกระดับการเล่นได้ดีที่สุดครับ เชลซีก่อนหน้านี้เป็นยังไงทุกคนคงทราบดี เช้าชามเย็นชาม เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เปลี่ยนกุนซือบ่อย พอมาเป็นในยุคของเอนโซ มาเรสกาทุกคนก็เห็นว่าเฮ้ยเชลซีไม่เหมือนเดิมว่ะ เล่นได้ดีมากๆเลยว่ะ แล้วดีเกินกว่าที่คาดคิดเอาไว้ด้วยซ้ำซีซั่นนี้นะครับตั้งแต่ Day 1 เลย วันแรกจนถึงวันนี้ฮะวันก่อนเกมที่เจอกับทางสเปอร์เนี่ยเชลซีถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงที่สุด เป็นเชลซีที่ใครต่อใครนะครับยกย่องว่าโอ้โหคุณเจ๋งจริงนะเนี่ยเพราะว่าในเกมที่เชลซีเจอกับทีมรองบอลทีมระดับชั้นวรรณะต่ำกว่าพวกเขาในแง่ของชื่อชั้นอะไรแบบนี้นะครับเชลซีก็ชนะทีมทีมนั้นได้แบบง่ายดายทั้งในเกมลีกทั้งในบอลถ้วยด้วยก็ได้นะฮะ เกมลีกเนี่ยชัดเจนว่าเชลซีเล่นกันแบบฉึบฉับเล่นกันแบบแม่นยำเล่นกันแบบกล้าหาญเล่นกันแบบทรงพลัง มีความมั่นอกมั่นใจซึ่งกันและกัน มีความเชื่อมั่นตั้งแต่หัวจรดท้าย เจ้านายยันมาลูกน้อง รวมถึงกลุ่มตัวสำรอง กูรูหลายๆท่านถึงกับยกให้เชลซีเนี่ยไม่มีทางจะหล่นไปจากอันดับ 4 นะครับนั่นหมายความว่าเชลซีได้รับความเชื่อมั่นเป็นอย่างมากว่าจะติด top4 ได้สำหรับในซีซั่นนี้ยึดพื้นที่ทำเลทอง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่พวกเขาเคยยืนอยู่ตรงนั้นแบบเป็นพวกขาประจำกูรูบางท่านนะครับ อย่างเช่นเจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลครับ ฟันธงเลยว่าเชลซีในซีซั่นนี้จะสามารถจบอันดับได้สูงกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจมี่คาราเกอร์นี่พูดเอาไว้ในรายการ The Overlap นะฮะ แล้วเจมี่คาราเกอร์ยังบอกว่าเชลซีถ้าสามารถมีความคงเส้นคงวาในช่วงเดือนธันวาคมนี้มกราคมกุมภาพันธ์แล้วยังเกาะกลุ่มหัวตารางแต้มไม่ห่างจาก จ่าฝูงเนี่ย มีโอกาสสูงนะครับที่เชลซีจะได้ลุ้นแชมป์ไปจนถึงในบั้นปลาย ไปจนถึงในนัดที่ 36 37 38 วัดกัน วินาทีสุดท้ายอะไรประมาณนี้ แล้วกูรู commentator ยังบอกอีกว่า สิ่งที่ได้เห็นเชลซีในซีซั่นนี้เนี่ยมันแตกต่างไปจากซีซั่นก่อนคือเรื่อง ความสนิทสนมกลมเกลียว ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันระหว่างตัวกุนซือและตัวลูกน้อง กูรู commentator ที่ได้ตามเชลซีมาตั้งแต่ในช่วงปีที่แล้วหรือ 2 ปีก่อน มองเห็นได้ชัดเลยว่าไอตอนที่เชลซีในยุคของไม่ว่าจะเป็นแกรมพอตเตอร์ในยุคของมาริโซโปเชติโน มันมี gap ช่องว่างระหว่าง บอสกับลูกน้องครับ แต่มันไม่ใช่กับยุคนี้ ที่ดูเหมือนว่าเอนโซมาสกาเนี่ยสามารถทลายกำแพง ลูกน้องได้สำเร็จนะครับ ด้วยการเปิดอกพูดคุย ด้วยการเปิดใจด้วยการที่ พูดกับลูกน้องของเขาแบบ ตรงไปตรงมา แบบเป็นในทิศทางที่ถูกต้อง แบบไม่มีคำโกหกใดๆทำตัวเหมือนพ่อคนหนึ่งทำตัวเหมือนที่ปรึกษาที่ดีคนหนึ่งเพื่อให้ กลุ่มเด็กกลุ่มนี้นะครับ ไว้วางใจในตัวเขา และเขาก็ทำแบบนั้นมาตั้งแต่วันแรกที่เขา ได้คุมทีมเชลซี ช่วง pre-season ต่อด้วย ซีซั่นแข่งจริง และปัจจุบันวันนี้ครับ สิ่งที่เอนโซ มาเรสกาวางตัว รวมถึงกำหนดทิศทางของทีมเนี่ย มันก็ได้สร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับเชลซีที่ในวันนี้เชลซีตามหลังเพียงแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวเท่านั้น และกลายเป็นเชลซีที่ ดูดีมาก กลายเป็นเชลซีที่คาดหวังถึง การเอาชนะคู่แข่งได้ทุกนัดทุกเกม กลายเป็นเชลซีที่ มีแนวทางที่ใช่ เอาอย่างง่ายๆตอนที่พวกเขาพบกับอาร์เซนอลเชลซีเล่นกันแบบไหนล่ะ ได้รับคำชมในวงกว้างนะครับ รวมถึงวิธีการเล่น ต่อกรกับทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ กูรู commentator ยกให้เป็นเชลซีที่ไม่ธรรมดาจริงๆ และแน่นอนครับ เป็นเชลซีที่เกมรุกน่ากลัวมาก เกมรุกที่แบบยิงกระจุยกระจายครับ นี่ยิงได้เกินเชลซีในซีซั่น 2022-2023 ทั้งฤดูกาลไปแล้วครับ นะฮะ นี่แหละครับคือมุมมองจากตัวของ กูรูที่มองว่าเชลซีชุดนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมากครับ ทีนี้ไปดูประเด็นที่ 2 กัน ประเด็นที่ 2 คือขุมกำลังเชิงลึกของเชลซีทีมนี้ ไม่แปลกนะครับ ถ้าใครต่อใครกุนซือคนไหน แฟนบอลทีมไหนจะอิจฉาตาร้อนเชลซีในซีซั่น 2024-2025 เพราะมันลึกมาก มันทั้งใหญ่ มันทั้งยาว สามารถใช้งานได้ ทุกรายการครับ ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับว่า เอนโซ มาเรสกามีวิธี ในการจัดการภายใน ว่าคนไหนจะเป็นแกนหลักลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีก นักเตะคนไหน จะถูกยึดมั่นลงเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรป และอาจจะมีบางเกมที่เขารู้สึกว่า เฮ้ย มันเตะกลางสัปดาห์ว่ะ มันเตะทีๆแบบนี้ต้องติดตั้งระบบ rotation มีการเปลี่ยนแปลงจุดไหนบ้าง พื้นที่ตรงไหนบ้างของสนาม เอนโซ มาเรสกาสามารถทำมันแล้วมันดูสมดุลครับ และที่สำคัญนะครับ เชลซีชุดนี้มันดันมีความ เป็นปึกแผ่น มีความกลมเกลียว มีความสามัคคี ดูเป็นทีมฟุตบอลที่ดีจริงๆครับ เอาอย่างง่ายๆนะครับ เกมก่อนหน้าครับ จะเห็นได้ว่าเอนโซ มาเรสกามีการปรับเปลี่ยนทีมประมาณ 6-7 ตำแหน่ง ถ้าเป็นทีมอื่นๆเนี่ย ความสมดุลจะ drop ลง ความเข้าอกเข้าใจจะมีปัญหาเกิดขึ้น แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นกับเชลซีในยุคของเอนโซ มาเรสกา อย่างนายประตูเห็นไหมครับ ใช้ฟิลิป ยอร์เกนเซนลงเฝ้าเสาแทนโรเบิร์ต ซานเชส ยอร์เกนเซนก็ได้ลงเฝ้าเสาในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก แล้วโชว์ฟอร์มได้ดีซะด้วย แบ็คขวาวางมาโลกุสโตลงสนาม แล้วดันกลายเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากๆ คู่กลางเซนเตอร์ฮาล์ฟ มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่น แต่ก็ ไม่ได้เกิดผลในแง่ร้ายครับ ปีกริมเส้นฝั่งขวานะครับกลับมาใช้งานโนนี่มาดูเอเก้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ใช้งานเปโดเนโตลากเลื้อย และมาดูเอเก้ก็ทำได้1ประตูกับ1แอสซิสต์ ปีกด้านซ้ายใช้งานเชลเฟลิกซ์ลงเล่นแทนเจดอนซานโชเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ด้วย ส่วนเจดอนซานโชลงมาเป็นตัวสำรองก็ยิงประตูให้กับเชลซีนะครับตอนนี้ก็เป็นการทำแอสซิสต์6เป็นประตู1ในสีเสื้อของเชลซี มีส่วนร่วมกับการได้ประตู7ลูกนะครับในจำนวน10เกมที่ลงสนามให้กับเชลซี กองหน้านะครับเอนโซ มาเรสกาตัดสินใจ drop เอานิโคลัสแจ็กสัน แล้วให้โอกาสคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูได้ลงสนามบ้าง และเอ็นคุนคูก็ไม่ได้ทำให้ เจ้านายและก็แฟนบอลผิดหวัง ทำ1ประตูกับ1แอสซิสต์ เห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงของเขาของเอนโซ มาเรสกา ในแต่ละเกมแต่ละนัด จับคนนี้ลงจับคนนี้เล่นพักคนนี้บ้างเก็บสดคนนี้หน่อย มันไม่ได้ทำให้เชลซีขาดความสมดุลแต่อย่างใดเพราะว่าอะไรครับเอนโซ มาเรสกานั้นใช้ระบบเป็นตัวนำมีแกนหลักสำคัญก็จริงแต่เขาจะเลือกตัวผู้เล่นได้แบบถูกทางครับเขารู้ว่าจะต้องใช้คนไหนในแต่ละตำแหน่ง ถือว่าไม่ธรรมดานะครับคุณภาพเชิงลึกรวมถึงขุมกำลังเชิงลึกของเชลซีในปีนี้น่าสนใจมากครับกับการที่เอนโซ มาเรสกามีผู้เล่น ให้ใช้เนี่ย แบบล้นมือเลย มันน่าอิจฉาจริงๆถูกต้องไหม ทีนี้ไปดูประเด็นที่3ครับ ประเด็นที่3คือ จอมทัพ คนใหม่ ที่ไว้ใจได้ที่ชื่อเอนโซ เฟร์นันเดส แน่นอนครับถ้าพูดถึงคำว่าจอมทัพ ผู้นำของทีมตัวบัญชาการเกมของทีมเนี่ยสำหรับเชลซีหลายคนอาจจะโฟกัสไปที่โคพาเมอร์ถูกต้องไหมโคพาเมอร์เนี่ยเป็นจอมทัพเป็นหัวใจสำคัญของทีมตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วซีซั่นนี้ก็ยังรักษามาตรฐานได้ดีเหมือนเดิมอาจจะดีกว่าปีก่อนด้วยซ้ำไป แต่ทีนี้ครับมันไม่ใช่แค่โคพาเมอร์นะสิ ปีนี้เป็นปีที่เชลซีนะครับ ได้ตัวเอนโซ ฟร์นันเดสเป็นจอมทัพคนใหม่ และไว้เนื้อเชื่อใจได้ด้วยซ้ำนะครับ ช่วงหลังๆครับกองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินา ยึดตัวจริงเป็นกำลังสำคัญของเชลซีได้อย่างต่อเนื่อง และฟอร์มการเล่นก็โคตรดีซะด้วยมีส่วนร่วมกับการได้ประตูทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม ตั้งแต่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคมก่อนหน้าเกมกับสเปอร์มีแอสซิสต์ และล่าสุดมีประตู แอสซิสต์กับโนอาอาร์เซนอลปารากวัย เลสเตอร์แล้วก็มีประตูกับแอสตันวิลล่าหลังๆคือ บน scoreboard เนี่ยมีชื่อเอนโซ เฟร์นันเดสตลอดเวลานะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มที่ดีมากๆของเอนโซ เฟร์นันเดสนั่นทำให้แดนกลางของเชลซีมีความแข็งแกร่งสุดๆนะครับข้างบน คือโคพาเมอร์ ถอยลงมาต่ำกว่านิดนึงคือเอนโซ เฟร์นันเดสและมอยเซส กาเซโดคอยปัดกวาดเช็ดถูในวันที่มอยเซส กาเซโดไม่อยู่ตรงแผงมิดฟิลด์ก็ยังมีโรเมโอ ลาเวีย คอยช่วยเหลือในเกมในแดนกลางแล้วทดแทนกันได้แบบไม่เคอะเขินเลย และตอนนี้นะครับเอนโซ เฟร์นันเดสยอมรับเลยว่า เอนโซ เฟร์นันเดสเนี่ยถือว่าเป็นกองกลางที่ ทีมต้องใช้งานตลอดเวลา และปีนี้เป็นปีที่เอนโซ เฟร์นันเดสมีความเข้าใจเกมสูงมากครับ ไม่ได้ดูแปลกๆตาไปเหมือนซีซั่นก่อนแต่ปีนี้ เอนโซ เฟร์นันเดสดีจริงครับอันนี้ต้องยอมรับเลยนี่เป็นจิ๊กซอว์สำคัญที่ทำให้เชลซีเดินหน้าอย่างมั่นคง ประเด็นที่4นะครับที่ทำให้กูรู commentator ต่างยกให้เชลซีเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นตาอยู่นะครับนั่นคือพวกเขากำลังจับตาเชลซีในการที่จะเอาชนะ คู่แข่งบรรดาบิ๊กซิก นับตั้งแต่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ครับ อย่างที่คนทราบดีนะครับตั้งแต่เดือนสิงหากันยาตุลาพฤศจิเนี่ยในเวลาที่เชลซีเจอกับบรรดาบิ๊กซิก ทีมหัวตารางด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น แมนซิอาร์เซนอลลิเวอร์พูลหรือแมนยู ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีครับทรงการเล่นได้วิธีการเล่นดีแต่ผลลัพธ์ยังไม่เกิดขึ้น สุดสัปดาห์นี้ครับ Super Sunday เชลซีจะออกไปเยือนสเปอร์ ที่เล้าไก่นะครับซึ่งเกมนัดนี้เนี่ยกูรู commentator จับตามองเลยว่าถ้าเชลซีต้องการขยับขึ้นไปแดนบนไปลุ้นแชมป์ กับบรรดาทีมอื่นๆจริงๆจังๆเนี่ยเกมนี้ต้องออกสตาร์ทด้วยการชนะเลยครับ เริ่มต้นจากเกมนี้กับสเปอร์ ต้องเริ่มเอาชนะบิ๊กซิกและแน่นอนครับต้องมีความสม่ำเสมอในเวลาที่เจอกับทีมรองบอลกว่า แต่ก็ต้อง อย่าประมาทอย่าเลินเล่อครับเพราะว่าอะไรสเปอร์เนี่ยเป็นสเปอร์ที่ คาดเดาไม่ได้เลยก่อนหน้านี้สเปอร์ถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถัดมาสเปอร์บุกไปแพ้บอร์นมัธอย่างน่าเหลือเชื่อ ก่อนหน้าสเปอร์แพ้คาบ้านอิปสวิชทาวน์จากนั้นบุกถล่มแมนซิตี้ถึงถิ่น แล้วก็มาเสมอฟูลแลมในบ้านตัวเองแล้วก็มาแพ้ บอร์นมัธที่แดนใต้ ทีมแบบนี้ครับ ทีมที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เนี่ย น่ากลัวมากนะครับ ดังนั้นเชลซี ต้องระวังหลังให้ดีๆ ถ้าประมาทเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว โดนสเปอร์เล่นงานครับแล้วมันจะทำให้ คุณสูญเสียความมั่นใจไปเยอะมากๆครับแต่ถ้า เชลซีฝ่าด่านสเปอร์ได้นะครับโปรแกรมอีก4เกมถัดไปก็มีโอกาสที่จะเก็บกินเรียบครับ ไม่ว่าจะเป็นการเยือนเบรนท์ฟอร์ดการเยือนเอเวอร์ตันคุณภาพของเชลซีดูดีกว่าอยู่แล้ว และเล่นในบ้านเจอฟูลแลมไปเยือนอิปสวิชทาวน์เห็นไหมครับ ถ้าฝ่าด่านสเปอร์ได้ก็มีโอกาสเก็บได้ทั้ง 5 เกมต่อไป ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆ ถ้าเชลซีเก็บได้ 3 คะแนนเต็มทั้ง 5 เกมบอกเลยว่าชั่วโมงนั้นเนี่ยเชลซีจะน่ากลัวสุดๆเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางด้านของเอนโซ มาเรสกานะครับ ซึ่งแน่นอนครับประเด็นสุดท้ายกูรู commentator นักวิเคราะห์สื่ออังกฤษยกนิ้วให้กับทางเอนโซ มาเรสกา ในฐานะเป็นคนพลิกชีวิตเชลซี เครดิตยิงตรงไปที่มาเรสกาเลยนะครับ เพราะว่านักเตะหลายๆคน กลับคืนสู่ฟอร์มที่มันควรจะเป็น ก่อนหน้านี้เราคงเห็นว่าเชลซีมีนักเตะหลายคนที่เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไอ้อย่างนิโคลัสแจ็กสันเป็นยังไง เดี๋ยวยิงออก เดี๋ยวยิงข้ามคาน เดี๋ยวยิงไม่ตรงกรอบอะไรแบบนี้ แต่นิโคลัสแจ็กสันในซีซั่นนี้เริ่มเข้าที่เข้าทาง และสามารถฝากความหวังในเรื่องของการทำประตูได้เห็นไหมครับ มอยเซสไกเซโดนะครับ จากคนที่เป็นตัวตลกของแฟนบอล ในค่าตัว 115 ล้านปอนด์ ตอนนี้สามารถลงหลักปักฐานและเล่นได้อย่างแข็งแกร่งมากๆ แนวรับที่เคยเป็นบ่อ แนวรับที่เคยมีความเปราะบาง ตอนนี้ถูกขันน็อตแนวรับให้มันแน่นขึ้น แต่อาจจะไม่ถึง 100% แต่มันดีขึ้นกว่าซีซั่นก่อนอย่างแน่นอน ปีกตัวริมเส้นไม่ใช่แค่ว่าจะลากเลื้อยอย่างเดียว แต่สามารถคาดหวังถึงการเป็นคนทำประตูให้กับทีมได้ ดังนั้นในแต่ละจุดแต่ละจิ๊กซอว์ ที่เอนโซ มาเรสกาพยายามทำงานอย่างหนักเนี่ยเพื่อให้เชลซีทีมนี้กลายเป็นเชลซีทีมฟุตบอลที่ดี และดูเหมือนว่าเอนโซ มาเรสกาจะสามารถผสมผสานกันอย่างลงตัวได้อย่างรวดเร็วเกินคาดเนี่ย จนกลายเป็นทีมที่คาดหวังถึงเป็นผู้ชนะได้ในแต่ละเกม เพราะว่าเชลซีตอนนี้เป็นทีมที่ทำประตูได้แบบติด top4 นะครับ เป็น ทีมที่ทำประตูในเกมเยือนได้ดีติด top 3 และตอนนี้ก็เกาะกลุ่มหัวตารางถูกต้องไหมครับ ต่อให้ว่าเอนโซ มาเรสกาก่อนหน้านี้เคยให้สัมภาษณ์ว่า บอร์ดบริหารไม่ได้วางเป้าหมายว่าต้องแชมป์ในปีนี้นะ อยากจะสร้างทีมขึ้นมา อยากจะเดินทางอย่างมั่นคงก่อน แล้วก็รออีกสัก 2-3 ปีข้างหน้า เชลซีจะกลับมาคว้าแชมป์ลีก แต่เมื่อมองถึงผลงานในตอนนี้เส้นกราฟชีวิตของเชลซีตอนนี้ที่มีแต่ขึ้นแต่ขึ้นแต่ขึ้นเนี่ย เชื่อเถอะว่ายังไงก็แล้วแต่แฟนบอลเชลซีไม่ได้คิดเหมือนบอร์ดบริหารอย่างแน่นอนครับเอาละครับนั่นคือ 5 ประเด็นหลักๆเลยที่พูดถึงเชลซีนะครับคุณคิดว่ากันอย่างไรเชลซีถูกยกให้เป็นตาอยู่ตัวจริงเสียงจริงสำหรับในซีซั่นนี้คุณมองว่าเป็นแบบนั้นใช่หรือไม่ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จารย์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางการ Channel ครับเพราะว่าที่นี่การ Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ